อพยพบทที่ แปด ภัยพิบัติที่สอง ฝูงกบ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงไปหาฟาโรห์บอกว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า จงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเรา ถ้าเจ้าไม่ยอมปล่อยไป นี่แน่ เราจะให้ฝูงกบลงโทษทั่วเขตแดนของเจ้า ฝูงกบจะเต็มทั้งแม่น้ำไนล์ จะขึ้นมาอยู่ในวัง ในห้องนอน และบนที่นอนของเจ้า ในบ้านของพวกข้าราชการ ตามตัวพลเมือง ในเตาปิ้งขนม และในอ่างขยำแป้งของเจ้าด้วย ฝูงกบนั้นจะขึ้นมาที่ตัวเจ้า ตัวพลเมืองและตัวข้าราชการทั้งหมดของเจ้า แล้วพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงบอกอาโรนให้เหยียดมือที่ถือไม้เท้าออกเหนือแม่น้ำ ลำคลอง หนอง บึง ให้ฝูงกบขึ้นมาบนแผ่นดินอียิปต์ อาโรนก็เหยียดมือออกเหนือพื้นน้ำต่างๆของอียิปต์ กบก็ขึ้นมาเต็มแผ่นดินอียิปต์ ฝ่ายพวกที่ใช้เวทมนต์คาถา ก็ทำตามศิลปะอันลึกลับของพวกเขา ให้มีฝูงกบขึ้นมาบนแผ่นดินอียิปต์เหมือนกัน ฟาโรห์ตรัสเรียกโมเสสกับอาโรนมาว่า เจ้าทั้งสองจงวิงวอนพระยาเวห์ขอทรงบันดาลให้ฝูงกบไปเสียจากเราและจากพลเมืองของเรา แล้วเราจะยอมปล่อยให้คนอิสราเอลไปถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์ โมเสสจึงทูลฟาโรห์ว่า เวลาไหนที่ฝ่าพระบาทมีพระประสงค์ให้ข้าพระบาทวิงวอนต่อพระเจ้าเพื่อฝ่าพระบาท ข้าราชบริพารและพลเมืองของฝ่าพระบาท เพื่อกำจัดฝูงกบไปจากฝ่าพระบาทและบ้านเรือนของฝ่าพระบาท ให้เหลืออยู่แต่ในแม่น้ำไนล์ ก็โปรดบัญชาข้าพระบาทเถิด ฟาโรห์ตรัสตอบว่า พรุ่งนี้ โมเสสจึงทูลว่าจะเป็นไปตามพระดำรัส เพื่อฝ่าพระบาทจะได้ทราบว่าไม่มีใครเหมือนพระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระบาท ฝูงกบจะไปจากฝ่าพระบาท จากบ้านเรือนของฝ่าพระบาท จากข้าราชบริพารและพลเมืองของฝ่าพระบาท เหลืออยู่แต่ในแม่น้ำไนล์ โมเสสกับอาโรนทูลลาฟาโรห์ไป แล้วโมเสสร้องทูลพระยาเวห์เรื่องฝูงกบที่ทรงให้มารบกวนฟาโรห์ พระยาเวห์ทรงทำตามคำกราบทูลของโมเสส ฝูงกบเหล่านั้นก็ตายเกลื่อนบ้าน เกลื่อนลานบ้านและทุ่งนา พวกเขาเก็บซากกบเป็นกองกอง แผ่นดินก็เหม็นตลบ เมื่อฟาโรห์ทรงทราบว่าความเดือดร้อนบรรเทาลงแล้ว ก็มีพระทัยกระด้างอีก และไม่ทรงยอมเชื่อฟังโมเสสกับอาโรน จริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว ภัยพิบัติที่สาม ฝูงริ้น พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงบอกอาโรนว่า จงยื่นไม้เท้าตีผงคลีดินให้กลายเป็นตัวริ้นทั่วแผ่นดินอียิปต์ ท่านทั้งสองก็ทำตาม อาโรนเหยียดมือออก ยกไม้เท้าตีผงคลีดิน ก็มีริ้นมาตอมมนุษย์และสัตว์ ผงคลีดินทั้งหมดกลายเป็นริ้นทั่วแผ่นดินอียิปต์ ส่วนพวกที่ใช้เวทมนต์คาถา ก็พยายามใช้ศิลปะอันลึกลับของพวกเขา เพื่อทำให้เกิดริ้น แต่ก็ทำไม่ได้ ริ้นก็พากันมาตอมมนุษย์และสัตว์ พวกที่ใช้เวทมนต์คาถาจึงทูลฟาโรห์ว่า นี่เป็นกิจการของพระเจ้า แต่ฟาโรห์มีพระทัยกระด้าง ไม่ยอมฟังพวกเขา จริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว ภัยพิบัติที่สี่ ฝูงเหลือบ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงลุกขึ้นแต่เช้า แล้วไปคอยเข้าเฝ้าฟาโรห์ ฟาโรห์กำลังมายังแม่น้ำ แล้วเจ้าจงบอกเขาว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า จงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเรา เพราะถ้าไม่ปล่อยประชากรของเราไป นี่แน่ เราจะใช้ฝูงเหลือบมาตอมเจ้า ตอมข้าราชบริพารและพลเมืองของเจ้าด้วย ฝูงเหลือบจะเข้าไปในบ้านเรือนของเจ้า บ้านเรือนของคนอียิปต์จะเต็มไปด้วยฝูงเหลือบ แม้กระทั่งพื้นดินที่เขาอยู่นั้น ในวันนั้นเราจะกันแผ่นดินโกเชนที่ประชากรของเราอาศัยอยู่นั้นออก ไม่ให้มีฝูงเหลือบที่นั่น เพื่อเจ้าจะได้รู้ว่าเราคือยาเวห์ผู้สถิตท่ามกลางแผ่นดินนั้น เราจะแบ่งเขตแดนระหว่างประชากรของเรากับประชากรของเจ้า หมายสำคัญนี้จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แล้วพระยาเวห์ก็ทรงทำดังนั้น เหลือบฝูงใหญ่มากเข้าไปในพระราชวังของฟาโรห์ในบ้านเรือนข้าราชการและทั่วแผ่นดินอียิปต์ แผ่นดินก็เสียหายย่อยยับเพราะฝูงเหลือบ ฟาโรห์จึงตรัสเรียกโมเสสกับอาโรนมา แล้วมีรับสั่งว่า จงไปถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าของพวกเจ้าในเขตแผ่นดินนี้ โมเสสทูลว่าการทำเช่นนั้นไม่เหมาะ เพราะพวกข้าพระบาทต้องถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระบาท ซึ่งเป็นสิ่งพึงรังเกียจของคนอียิปต์ ดูสิ ถ้าพวกข้าพระบาทถวายสัตวบูชาต่อหน้าพวกเขา พวกเขาจะไม่เอาก้อนหินขว้างหรือ พวกข้าพระบาทต้องเดินทางไปในถิ่นทุรกันดาร เป็นระยะทางสามวัน และถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระบาทตามที่ทรงบัญชา ฟาโรห์จึงตรัสว่าเราจะปล่อยพวกเจ้าไป เพื่อถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าในถิ่นทุรกันดาร เพียงแต่อย่าไปไกลนัก จงวิงวอนเพื่อเราด้วย โมเสสจึงทูลว่า เมื่อข้าพระบาททูลลาฝ่าพระบาทไป ข้าพระบาทจะอธิษฐานทูลพระยาเวห์ขอให้ฝูงเหลือบไปจากฟาโรห์จากข้าราชการและจากพลเมืองในเวลาพรุ่งนี้ แต่ขออย่าทรงกลับคำอีก ไม่ยอมปล่อยประชากรไปถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์ โมเสสทูลลาฟาโรห์ไป แล้วก็อธิษฐานต่อพระยาเวห์ พระยาเวห์ทรงทำตามคำกราบทูลของโมเสส ทรงให้ฝูงเหลือบไปจากฟาโรห์ จากข้าราชการ และจากพลเมือง ไม่เหลืออยู่สักตัวเดียว แต่ฟาโรห์ก็กลับมีพระทัยแข็งกระด้างอีกในคราวนี้ ไม่ทรงปล่อยประชากรไป